ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์เหตุการณ์ในเดือนสิงหาคม เป็นช่วงวันที่ 2 ถึง 25 สิงหาคม 2567 กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภค่ะ
การพยากรณ์ดาวจรในคลิปนี้ ทีมงานได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็น 4 เรื่อง ได้แก่ 1. พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เทียบกับเรือนชะตา และทำนายผลกระทบที่จะเกิดขึ้น 2. การโคจรวิปริตของดาวจร 3. พยากรณ์จากดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ 4. พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรักนะครับ การพยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว เราจะไล่ดูเรือนชะตา ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงวินาศะว่ามีดาวจรส่งผลถึงอย่างไรบ้าง ดังนี้นะครับ
ภพที่ 1 คือภพตนุมีดาวอังคารพฤหัสบดีและดาวมฤตยู อังคารได้ทำเนียบประราชาโชคการโคจรเสริฐและปกติพฤหัสไม่มีทำเนียบนะคะมฤตยูเช่นเดียวกันไม่มีทำเนียบทั้งสองดาวโคจรปกติ เรามาดูทีละดาวก่อนนะคะ อังคารตกตนุหมายถึงเจ้าชะตาจะได้ลงมือทำด้วยตนเองหรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางพฤหัสบดีตกภพตนุก็คือจะมีผู้ใหญ่มาคลุกคลีมาร่วมด้วยช่วยกันกับเราพระมฤตยูตกภพตนุจะเกิดความอาเพศกับตัวเรา มุมมองชีวิตเปลี่ยนให้ระวังโรคร้ายแรงที่มองไม่เห็น ควรจะไปทำบุญลงศพบ่อยๆนะคะ เมื่อดู053ตกภพตนุก็ทำนายว่าวันที่ 13-14 สิงหาคม ผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้ใหญ่จะเกิดความอาเพศและล่มสลาย ต่อมาภพที่2กระดุมพระไม่มีดาวก็ข้ามไปนะคะ ภพที่3สหัชชะมีพุธและอาทิตย์ ดาวพุธไม่มีทำเนียบโคจรพักมนและปกติ อาทิตย์ได้ทำเนียบมหาจักรอยู่ในภพสหัชชะวันที่ 2-17 สิงหาคม ดูทีละดาวก่อนนะคะ พุธตกสหัชชะมีเรื่องต้องพูดเจรจากับเพื่อนๆพี่น้อง วันที่ 2-11 สิงหาคมนะคะ พุธพักพูดแล้วกลับกลายเป็นอื่นทำไม่ได้ พระอาทิตย์ตกสหัชชะทำนายว่าเจ้าชะตาจะล้อมรอบไปด้วยคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่มีเกียรติ หรือว่าเจ้าชะตาจะได้รับเกียรติจากเพื่อนๆในช่วงวันที่ 2-17 สิงหาคม พอเราดู2ดาวคู่กัน1 4ตกสหัชชะนะคะให้ระวังเพื่อนๆพี่น้องในครอบครัวนะคะคนรอบตัวจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาเพราะว่าดาวพุธวิปริตช่วงวันที่2-11 สิงหาคมโดยเฉพาะวันที่3-5 สิงหาให้ระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษต่อมาภพที่4คือภพพันธุมีศุกร์และอาทิตย์นะคะเพราะว่าอาทิตย์ยกเข้ามาดาวศุกร์นี้ไม่มีทำเนียบการโคจรปกติดาวอาทิตย์ไม่มีทำเนียบโคจรเข้ามาวันที่17-25 สิงหาคมเราก็ดูทีละดาวก่อนนะคะศุกร์ตกพันธุหมายถึงเจ้าชะตาคิดถึงญาติญาติคิดถึงคนทางบ้านมีความกังวลเรื่องคุณแม่หรือบ้านช่องที่อยู่อาศัยพระอาทิตย์ตกพันธุคือเจ้าชะตาจะต้องขนขวายพยายามจึงจะได้รับการยอมรับนะคะช่วงนี้ถ้าไม่พยายามทำพยายามไปก็ไม่มีคนให้เกียรติทีนี้เรามาดูคู่16ตกพันธุนะคะ16นี้เป็นคู่ดีเป็นคู่สมพลพอไปตกพันธุก็หมายความว่าถ้าเราพยายามก็จะมีคนชื่นชมชื่นชอบในสิ่งที่เราได้ขนขวายพยายามนะคะหรือว่าไปส่งผลดีกับญาติญาติของเราได้รับผลดีจะมีคนมาชื่นชม ต่อมาภพที่5 6 7คือปุตตะอริปัตตนิไม่มีดาวก็ข้ามไปนะคะภพที่8ตกเป็นภพมรณะมีดาวเกตช่วงวันที่ 13-25 สิงหาคมดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดการโคจรปกติพระเกตตกมรณะทายว่าดีนะคะใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายในวันที่ 15-17 สิงหาคมจะได้รอดพ้นจากอันตรายหรือถ้ามีเรื่องมีราวบุญก็จะมาช่วยให้เรารอดพ้นไปได้ต่อมาภพที่9ภพสุภะนะคะดาวเกตอยู่ในช่วงวันที่2-13 สิงหาคมนะคะเพราะว่าเกตเดินย้อนทางนะคะก็จึงมาอยู่ในภพสุภะก่อนมีดาวเกตไม่มีทำเนียบในช่องนี้นะคะการโคจรปกติพระเกตตกกรรมะก็ทำนายว่าจะมีความคิดใหม่ๆไอเดียแปลกๆนะคะในการทำงานถ้าทำเรื่องใดในวันที่ 3-5 สิงหาคมก็จะมีคนมาช่วยออกความคิดให้ภพต่อมาคือภพที่10คือภพกัมมะนะคะเป็นดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์จรมาได้ทำเนียบเกษตรและโคจรพักพระเสาร์ตกกัมมะเจ้าชะตาจึงไม่ทุกข์เรื่องงานงานไม่ยากไม่เหนื่อยไม่ต้องระแวดระวังเหมือนช่วงที่ผ่านมาต่อมาภพที่11เป็นภพลาภะมีดาวราหูนะคะราหูอยู่ช่องนี้ไม่มีทำเนียบการโคจรปกติพระราหูตกลาภะหมายความว่าเจ้าชะตาจะมีความวุ่นวายในการใฝ่หาความสำเร็จวันที่ 8-9 สิงหาคมจะมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาแก้ไขแบบไม่ทันตั้งตัวส่วนภพที่12เป็นภพวินาศะไม่มีดาวนะคะก็ทำนายครบทั้ง12เรือนชะตาสำหรับการพยากรณ์จากตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวแล้วนะคะ
ในช่วงเวลาที่พยากรณ์ของคลิปนี้คือวันที่ 2 ถึง 25 สิงหาคม 2567 มีดาวที่โคจรวิปริตผิดปกติ 2 ดวง ดังนี้ 1 ดาวพุธโคจรพักหรือเดินถอยหลังในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 11 สิงหาคม ผลของการเดินพักของดาวพุธคือสิ่งที่พูดจะกลับกลายส่งผลตรงกันข้ามไม่เป็นไปตามที่พูดหรือลั่นวาจาไว้สิ่งที่ตกลงรับปากไว้จะทำไม่ได้ช่วงที่ 2 ดาวพุธจะโคจรมนหรือเดินช้าตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 สิงหาคมผลของการเดินมนของดาวพุธคือสิ่งที่พูดจะไม่ได้ผลหรือส่งผลช้านั่นคือดาวพุธดวงแรก 2 คือดาวเสาร์ดาวเสาร์จะโคจรพักหรือเดินถอยหลังในวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 3 พฤศจิกายนดาวเสาร์เป็นเจ้าแห่งโทษทุกข์เมื่อดาวเสาร์เดินพักจึงส่งผลในทางตรงกันข้ามคือเป็นความไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่ต้องอดทนไม่ต้องหวาดระแวงเป็นระยะเวลาประมาณ 4 เดือนตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ในช่วงเวลาที่พยากรณ์นี้มีดาวโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่ามีดาวมฤตยูและดาวพฤหัสบดีที่ราศีพฤษภโยกกับดาวราหูที่ราศีมีนดาววิญญาณ3ดวงคือ 5 8 0 ส่งผลดีในทางโลกทำให้คิดได้คิดตกตั้งหลักตั้งตัวได้ดาวก๊กวิญญาณจะส่งเสริมให้เจ้าชะตาได้สมความปรารถนาการดูว่าดีเรื่องใดก็ดูได้จากภพที่ดาววิญญาณจรเข้าไปสถิตอยู่นั่นเองแม้ว่าดาวก๊กวิญญาณจะไปตกในช่องเบียนเช่นอริมรณะวินาศะก็ยังมีอิทธิฤทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองให้เจ้าชะตาแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูปัญหาอุปสรรคโรคภัยและความพินาศเสียหายได้
สำหรับคนราศีพฤษภดาวก๊กวิญญาณ 580 โยกถึงกันที่ภพตนุลาภะทำนายได้ว่าดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีเรื่องวาสนาและลาภผลความสำเร็จ เจ้าชะตาจะตกผลึกทั้งในเรื่องตนเองและเรื่องความสำเร็จของชีวิต จะสามารถตั้งหลักตั้งตัวได้อย่างมีหลักการและมีความรู้ เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้กระทำในสิ่งดีสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นบุญกุศล ได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์และจะประสบความสำเร็จ ตัวเจ้าชะตาจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากความพินาศเสียหายเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองค่ะ
การพยากรณ์เฉพาะเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องวาสนาหรือตนเอง เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภมีดาวอังคารพฤหัสบดีและดาวมฤตยูจรกลุ่มลัคนา มฤตยูนี่เป็นดาวใหญ่ที่สุดนะคะมีอิทธิฤทธิ์ทำให้ดาวอื่นๆไม่อาจแสดงผลได้คำทำนายหลักก็คือเจ้าชะตาจะพบกับความอาเพศชีวิตเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เราเคยเห็นชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยควรระวังเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยนะคะมฤตยูนี่เป็นโรคร้ายที่เกิดจากกรรมเก่ามักจะเป็นโรคที่มองไม่เห็นรักษาไม่หายควรหมั่นไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนตายก็จะช่วยได้นะคะเมื่อดูดาวที่โยกถึงจะเห็นว่ามีราหูโยกหลังอาทิตย์และพุธโยกหน้าจึงพิจารณาได้ดังนี้580เนี่ยทำให้ครบก๊กวิญญาณที่ภพตนุลาภะเจ้าชะตาจะได้พบสิ่งดีมีความสำเร็จเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเกื้อหนุนส่วน530นะคะที่ภพตนุวันที่ 13 ถึง 14 สิงหาคมถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกับผู้ใหญ่จะเกิดอาเพศล่มสลายได้ต่อมา 5803 ที่ภพตนุลาภะหมายถึงสิ่งที่ลงมือทำหรือการเดินทางทำไปแล้วจะประสบความสำเร็จ ต่อมา 53014 ที่ตนุสหัชชะนะคะช่วงวันที่ 2 ถึง 17 สิงหาคมทำนายว่าเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆที่ทำกับเพื่อนพี่น้องจะไม่ได้ตามที่ตกลงกันเพราะว่าพุธเดินวิปริตให้ระมัดระวังโดยเฉพาะในวันที่ 3-5 สิงหาคมนะคะทีนี้พอดาวอาทิตย์ยกออกไปหรือ 5304 ที่ตนุสหัชชะนะคะช่วงวันที่ 17 ถึง 25 สิงหาคมแล้วดาวพุธก็เริ่มเดินปกติก็จะมีการเจรจาตกลงกับเพื่อนๆแบบมีเหตุมีผลมากขึ้นค่ะ
การพยากรณ์เฉพาะเรื่อง เรื่องที่2คือเรื่องการงาน เราจะดูดาวจรที่ภพกัมมะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภมีดาวเสาร์โคจรพักที่ภพกัมมะเสาร์นี่ปกติเท่าทุกข์ให้ทายเสาร์เมื่อเสาร์วิปริตก็ทายดีเลยเจ้าชะตาจะมีความสบายใจไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเครียดในเรื่องการงานต่อมาเราก็มาดูดาวจรที่โยกถึงเสาร์นะคะเราดูตามรูปก็จะเห็นว่ามีเกตจรที่ภพมรณะในช่วงวันที่ 13-25 สิงหาคมมาโยกหลังดาวเสาร์ที่ภพการงานถ้าเสาร์ปกติเดินหน้าก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเรื่องงานแทนคนอื่นทีนี้เสาร์วิปริตก็หมายความว่าช่วงนี้เรื่องงานอย่าไปหวังนะคะว่าเราจะไปเสี่ยงแทนใครเราก็ดูนะคะต่อไปมีดาวศุกร์ที่ภพพันธุนะคะเล็งดาวเสาร์76ปกติเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่โศกเศร้าต้องพลัดพรากนะคะแต่พอเสาร์เดินถอยหลังเกิดเป็นความชื่นชมยินดีในเรื่องการทำงาน พอหลังวันที่ 17 สิงหาคมอาทิตย์ยกเข้ามาเติมที่ภพมรณะมะเร็งดาวเสาร์นะคะก็จะเห็นว่าเป็นคู่ธาตุไฟทำนายว่าเรื่องการงานช่วงนี้ไม่มีความรุนแรงแล้วก็ยังไม่มีการตัดสินใจอะไร
การพยากรณ์เฉพาะเรื่องเรื่องที่ 3 คือเรื่องการเงิน เราจะดูดาวจรที่ภพกระดุมพระ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภไม่มีดาวจรที่ภพกระดุมพระนะคะ เราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพุธ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยโคจรวิปริตไปเข้าภพสหัชชะก็ทำนายว่าเรื่องเงินเรื่องทองอยู่กับการเจรจาตกลงกับเพื่อนหรือพี่น้อง วันที่ 2-11 สิงหาพุธจรพักนะคะ การเจรจาตกลงกับเพื่อนพี่น้องจะกลายเป็นอื่น ไม่ได้ตามที่ตกลงกันหรือพูดไปแล้วไม่คุ้มค่า วันที่ 12-18 นะคะ พุธมนก็คือช้าและเหนื่อยพูดแล้วไม่ได้ทำนะคะเหนื่อยๆช้าๆไม่ได้ผล หลังจากวันที่ 18 สิงหาคมไปแล้วพุธจึงเดินปกติ การเงินการทองที่ตกลงกับเพื่อนๆก็จะได้ผลคุ้มค่า ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตแนะนำหากมีเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องตกลงกับเพื่อนพี่น้อง ขอให้เลยวันที่ 18 สิงหาคมไปก่อนจึงค่อยเจรจากันจึงส่งผลดีค่ะ
การพยากรณ์เฉพาะเรื่องเรื่องสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะดูดาวจรที่ภพปัตตนิ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนินะคะ เราก็พิจารณาจากดาวเจ้าเรือนเกษตรคืออังคาร อังคารจรไปเข้าภพตนุก็หมายถึงคนรักมาหามาอยู่ด้วยนะคะ คนรักมีส่วนในสิ่งที่เจ้าชะตาได้กระทำหรือว่าได้เดินทางไปด้วยกัน หากลงมือกระทำหรือเดินทางในช่วงนี้ก็จะมีเหตุมาจากคนรักคนสนิท อังคารช่วงนี้ดีนะคะ เพราะว่ามีดาววิญญาณ 580 มาโยกถึง สนับสนุนให้ดาวอังคารก็คือการลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ การเดินทาง การลงมือทำของคนรักนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่จะได้ประสบความสำเร็จและสมความปรารถนาค่ะ
ทีมงานตาณฑวะก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนสิงหาคมเอาไว้เพียงเท่านี้ ทีมงานก็ขอให้ทุกท่านได้พบแต่สิ่งดี มีโชคลาภความสุขความสำเร็จ กระทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ